โจลงไป
เปิดตาลงรถนะครับอันนี้อยู่ เอ่อแยกคอนโด
มาเลยครับ พี่น้อง FC บ่าวทูลสาวจอยมารออีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ เนี่ย กำลังแต่งตัวกำลังอีลง นะครับ พระเอก
ใส่งานมากเลย
พระเอกสวัสดีครับ
ใส่งานแล่นหาแล่น ได้ แล่นไม่
กินเขาวกำลังแซ่บเลย กินเขาวกำลังแซ่บเลย
อยากถ่ายรูป สวัสดีค่ะถ่ายรูปน้ำแม่
ได้ครับสวัสดีครับ
ลงแล้ว
นี่นะจะมาบังโม
ในทำเลที่หมอนจอนแล้วนะคะ เน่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 ฝรั่งดอกเอ้ย เจ้ามีฝรั่งดอกบ่พี่จะมาแต่ใส่ มาอยู่ที่นี่
ครับ FC พระเอกไลค์กันตัวนี้ไหม เออ
มันบ้างแน่โทรศัพท์มึงเจ้าคือจะมีตัว
กล่องไลฟ์ค่ะ
พี่แม่
เขาได้ป่ะ
ทางพี่ลูกมาทางพี่น้องโซเฟียก่อนนะ
ยังไม่ต้องไปดู
มาหา
เขาบอกเป็นหนาแล้วจอ
ฉากแรกเตรียมตัวใช่ไหมครับ
ว่าเดี๋ยวได้วันนี้
ครับ ครับ FC ลาว หลายครับครับ
ลาล่าลาล่าลาล่า เอ็มดี
อีหลาลงมากนะครับ มาแล้วครับ เออมันมีเหยียบขี้ตมด้วยเลย อ่าดูครับ FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง
ฉากแรกเตรียมตัว
พูดพระเอกเขา พระเอกเขาท่านลงมาเปิดอยู่ ขอบคุณก็เบิร์ด ฝนมันตกเหนื่อยเนาะฝนเนาะ ไปอ่ะ ปั๊มกับไปกี่กันนะ ไปที่เดียวกัน
ครับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สวยแต่น่ารักครับ FC ก็หลาย FC เรา FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ
ยายบีแล้วปวดขี่แล้วแลนมาสั่น เป็นไทย เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
โอ้อีหลามันครับแต่ลงรถครับ อีหลามันครับ ตั้งแต่ลงรถครับ
เพื่อนซื้อของส่งมาจากเชียงใหม่ ครับเขามาฝาก ส่งมาเป็นหีเหนือกโอ้ย
แม่พ่อพ่อ มันฝากกันกินสั่นแล้วแล้วเขาแล้ว
ครับเขามาฝากเนี่ย คนที่ยังรู้ต้องข่าวไล่หลาย
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มันเป็นจังได
จะมาเที่ยงคืนเนาะ
บ่ไลฟ์สด
ไม่เป็นไรให้น้อง
ดูครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ นี่แค่ลงจากรถเด้อครับเนี่ย ครับ
ขออนุญาตถ่ายแล้วแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถ่ายพ่อเขาก็เดินได้แล้วพ่อกับเขา เอามามันเยอะค่ะ ไม่ต้องเก็บค่ะไม่ต้องเก็บ ขออนุญาตนะคะ
บ่เคยเข้ากล้องก็จะได้เข้ากล้อง
เอาให้ได้ไหมให้ให้ให้น้องหมอนอิงให้ให้ยาย
ค่ะ ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC วันนี้สาวบ่าวทูลสาวจอยก็พามา หาน้องหญิงเพชรบ้านแพงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาวจอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ